นี่ว่าไม่โดนตก EN-LOG นิกกี้ซีหนึ่งแท็กหนึ่งกลับมาแล้วกับนี่ว่าไม่โดนตกเฮ้ยมากับนิกกี้แกเขาจะไปโยนโบหรือไม่อย่างไร
ไม่โดนตก เอ อ เออยังไงไปดูกันละกันใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อ่ะไปดูกันจ้า
subscribe กดแจ้งเตือนกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งเนี่ยจ้ะ
อย่าลืมไปติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะ เฮ้ย
ฉันชอบผมดำมาก
All Black
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเจปะ
เออ
엔로그.
เออ เฮ้ยเขาเป็นทรงผมนิกกี้จนป่าเหรอ
เออ
ในการเป็นนั้น
저는 복숭아 아이스티요.
วู้ ชาพีชเย็นครับ
네, 저희가 볼링 치러 왔어요. 제이 형이랑은 그 뭐지 1월 1일 날에 한번 왔었죠.
เจหล่อจุง
네, 또 왔었고 최근에도 한번 왔었어요.
มาเล่นวันปีใหม่
그 정도 로 저희는 잘 치는 팀이라서 딱 이 자리에서 제이 형이랑 한번 쳤었어요.
เล่นเลนแบบในสุดปะ
168도 여기서 나왔어요.
โอ้168 เลยเหรอ
와우.
ไม่ธรรมดา
아, 오늘은 베스트 스코어를 좀 베스트 스코어가 나와야 되는데 한번 몸풀기로 한 판
อย่าคาดหวังมากนะครับ
해볼게요. 제이 형이랑. 몸풀기니까 몸풀기 말고 발풀기네.
วอร์มแค่เพลงคือพร้อมแดนมากเพลงในลานโบว์ลิ่งอะ
엔로그.
첫 마디까 지 다 놓는 거 예요.
เอ็นโลกุ นะ
เออ
측정을 해야 되니까.
อ๋อใช่มันต้องวัดใช่ไหมว่า
อืม
ลูกบอลไซส์ไหนที่จะเหมาะ
อืม
충분히 들어가죠. 얘는
ที่ไทยมันแบบนี้ไหมเธอ
เขาทำอะไรอ่ะ ไม่ไปถึงที่ไทยกูก็เล่นเลย ลงสนามเล่นเลย
한번 테스트 해볼 게요.
เฮ้ยเขาแบบ
เออเขาลองวัด
손 가락이
เออ
ก่อน
워낙 강하시 네.
ใช่ไหม
นิ้วคุณเรียวมากเลยนะครับนี่มีชม
얇다고 요?
อืม
얇아요.
얇 아요?
남 자치고는 되게 얇은 거예요.
อ๋อสำหรับผู้ชายแล้วนิ้วเรียวมาก
거의 비슷할 것 같은데요?
왜 반지가 안 들어가요, 매번?
거의 비슷 하 실 것 같아 요.
여 기 가 커 요? 아니 여기 가 커요. 근데 여기는 엄청 얇다. 봐봐.
<laughs>
되게 뭐 당근 아니 무슨
ชอบหักนิ้วหรือเปล่าแครอทหรือนี่
เออชอบผักนี้
그 렇게 많이 안
นะ
<laughs> เออเออจริงว่ะข้อหน่ะ
나요?
เออ
엔로그.
เอ็นโลกุนั่นหลัก
ทำไมเขามีอะไรด้วยอ่ะ
ตรงไหน
หมายถึงเขาใส่อะไรที่มือมัน
ตรงเนี้ยเหรอ ถุงมือหรือปะ
เออ นั่นอย่างเงี้ยเต้นไหม
เออเออเห็นปะเห็นปะมึงเป็นกูกูก็คือขอเต้นก่อนเถอะ อ๋อน่า เก็บเก็บ
<laughs> เกือบเออ
เข้าตรงกลางไปเลย อู้
อืม
ว้าเออไม่ธรรมดา
เก่งอ่ะ
ลงท่อข้างล่างไปแล้ว
อ๋อ
อุ้ยอุ้ยอันนี้นะสไตล์ปะ
เออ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 
อ๋อเข้าทางซ้าย
뭔가 지금 되게 아빠 시점 같아요.
นั่งมุมมองเลยคุณพ่อพาลูกมาเล่น
งงงง
까비 까비. 지금 일단 잠깐 마이볼 올 때까지 대기 중이고요.
ไมบอล
연습 게임 하고 있어요. 근데 제가 이제 처음으로 스핀 연습을 해봤는데 되게 적응이 안 되더라고요.
อืม ไม่รู้จริงงงอยู่
스핀이 좀 어려워요.
스핀이 되게 많이 해봐야 돼. 내 체형에 맞는 스핀 감도를 이제 익혀야 되기 때문에.
เป็นแบบไหนข้อ มือนานที่สุด
짜잔.
อันนี้คือบอลที่เขาแบบไปวัดเมื่อ
마이볼이 완성됐습니다.
อ๋อ
กี้ปะ
예.
ใช่ปะ
멋있죠?
เออเออ
เออนี่ไงนี่ไงแบบมี
됐다.
ลายใดๆ
오케이, 저희 이제 마이공, my ball 만들었죠?
เอ้ยดูเข้ามือนะ
이제 제대로
오케이.
하겠습니다.
ตอนนี้จะเล่นจริงจังแล้วครับ
그럼 내기 같은 거 있어야 될 거 아니에요?
เอ้ยมีการ พนันเกิดขึ้น
내기 뭘로 할까요?
뭘로 할래?
ข้าวเย็น
그러면 다음에 볼링 치러 왔을 때
อ๋
อ๋
결제하기.
อก็แปลว่าจะมีทาง
อ
오케이, 콜?
หน้าเออเออ
오케이, 결제도 할게요.
ไม่แต่ทำอย่างนี้นี่คือเป็นลูกบอลของเราเลยเหรอ
น่าจะเป็นรูปบอลของเขาเลยนะเนี่ยเออ
โอ้งั้นเขาก็ต้องจริงจังแล้วล่ะ
ใช่อยากเล่นว้าวเก่งมาก
เก่งอ่ะ
เนี่ยเอาจริงแล้วไงเออ
เออเออ
ว้าว
เออ
คิวลงไปข้างๆเออ
<laughs> เฮ้ยเก่งนะ
อู้ เฮ้ยอันนี้คือสปินปะคือแบบลูกแบบโค้งอย่างเงี้ยเออ
เออเออเออน่าเออเออน่าจะใช่อย่างที่เขาบอกว่าสปริง
ไปโอ้โหถ้าเป๊ะเวอร์อุ้ยของเจเหมือนแบบเอียงอย่าง
네,
เงี้ย
저희 오늘 볼링 쳤는데 어땠어요?
너무 힘들어요. 한 5판 친 것 같아, 진짜로.
เหนื่อยมากไหมครับ
연습 게임을 너무 많이 해가지고
맞아, 막상 제대로 된 걸.
เล่น รอบซ้อมไปเยอะ
my ball로 제대로 못 쳤어요.
그러니까.
근데 내기로는 제가 이겼어요.
อ๋อนิกกี้ชนะ
와우. 그 다음에 형이 결제해주는 걸로.
솔직히 근데 우리 둘 다 오늘 너무 못했어.
나이스. 네,
เราสองคนจะอย่างแย่
근데 오늘 최대가 126이었어요.
저는 110.
126เมื่อกี้ออก160ป่ะ
뭐
อืม
อืม
same same. 안녕. 바이바이.
엔로그.
안녕하세요.
ไปต่อ
안녕하세요.
อันนี้อีกหนึ่งวันซอนอูปะ
영화 보러 왔습니다.
ไปจังหวอนใช่
จองวอนเหรอหุย
뭘 보러 왔죠?
ไหมแมวเหมียวใช่ไหม
แกม กูไม่สามารถมองให้ใครได้เห็นเลยอะจองวอน
스파이더맨. 스파이더맨. 네, 스파이더맨 보러
เออ
ไปดูสไปเดอร์แมน
왔어요. 사실은 제가 성훈이 형이랑 한번 봤었는데 정원이 형이 안 봤다고 해가지고 또
อ๋อดูรอบสอง
보려고 합니다. 우리가 가는 영화관에서는 오락실도 있어가지고 거기서 좀 놀다가 그냥 영화 보려고 합니다.
เกมเซ็นเตอ ร์
Let's go.
เดตูโกลอตเต้ซีนีมาสามารถเจอได้ที่ลอตเต้อย่างเงี้ยเหรอ
저희 영화가 진짜 오랜만이야.
แต่พอเราไปเอาเขาไม่เจอนะ
ไม่เจอใช่
เพราะเขาไปเวลาแบบว่าปกติอ่ะเออ
เออ จริง
이 현금은 그냥 용돈을 받았어요.
ก็คือเล่นเกมก่อนค่อยไปค่อยไป
오늘은 좀 놀려고요. 정원이 형이랑 선물을 하나.
เพราะคนญี่ปุ่นจะแบบมี game center เยอะไงที่ญี่ปุ่นอะ
<laughs>
จริง
เพราะฉะนั้นอันนี้เขาน่าจะเซียนอยู่แล้วอ่ะ
자, 뭐 할래요?
จริง ตอนไปญี่ปุ่นคือเล่นมันมากอ่ะเออ
여기 뭐 많아가지고.
นี่ไงที่ตุ๊กตา
มึงกูเกลียดแกกูเกลียดตู้ตุ๊กตามาก
뭐,
เออ
ขามันอะจะต้องแบบอ่อนแอที่สุดอะ
어떻게 하는 거예요?
จริง
그러니까 이거를 저다 넣어가지고 얘가 밀리는 거야.
แต่ ของต่าง ประเทศคงไม่ออกมั้ง
그러니까 저다 가야 돼.
ก็อยู่นะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วได้ไหม
오.
จังหวะก็
뭐야?
ไหนล่ะ มันจะหลอกให้เราดีใจเว้ย
ใช่
어.
แต่ถือว่าเก่งนะ
เขาคำนวณมาละ วิศวกรคำนวณมาละ
อุ้ย
อุ้ย
뭐야? 제가 봤 을 때 이게 안 좋다.
ไหม
이 게임이 안 좋아.
ไม่ยอมออกสรุปจริง
จริง
โอ้
어
อุ้ย
무서워.
กูเสียงมันกระแทกหัวน้องอ่ะ
เออเออเออระวังนะลูก
안 아프 겠 죠?
โอ้ย วัดพลังหมัด
1등이네? 너 1등이야.
โอ้ที่หนึ่งเหรอ เลยคนแรก7,052จังวอน อู้
왜 이렇게 잘 치냐?
อ้าวมันได้สองโอ้
สองรอบเหรอว้าว
오! 뭐 야?
แต่มีที่หนึ่งมาแล้วมั้งผมจะเอาเก้า
นี่ใครนิกกี้เหรอ
มีกี่คนเดิม้
โอ
빗 맞았다.
아, 그렇네.
เอา1,200
이렇게 해야 돼.
อ๋อเพราะว่ามันเตะไอ้ต่อย
간다.
ไม่โดน
เออ
โอ้โหกลัวมันกระแทกมา
มันน่าจะ
오!
โอ้
โอ
오!
้
뭐야?
8,700น่ะ
몇 번 나온 거야? 왜 이렇게 많이 나왔어?
왜 이렇게 많이 나는 거야?
오케이, let's go, 올라간다.
จงวอนแล้วเหรอโอ้โห
ไป เลย
หมัดแมวหมัดแมวไปเลยไปเลยเฮ้ยจอบ
หมัดแมว เอ้ยเขาเทควันโดนะเธอ
มึง เฮ้ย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 
오! 오!
เฮ้ยได้อยู
와!
่
처음 만나?
8,400 โอ้ย
อ้าวอ๋อ
우와, 뭐야, 또.
8,700
한번
มันไม่ไหว
갑시다, 예.
ให้พี่ manager เล่นอุ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
오! 오!
โอ้ยเป็นไงเป็นไงอย่าหนีหอนะครับ
เอ้
manager บอก
ย
1,000원의 행복이다.
อย่างนี้หอนะครับ
야, 이게 소확행 아니야?
อย่าดื้อนะอย่าดื้อนะอย่างเงี้ย
เออ
1,000원에.
เออ
진짜 소소한데.
เออเออ
소소한데 많이 했어요.
อะไรอะชูดบาสปะ
โอ้ยเจ็บมือถือเออ
เออเออเออ
หนูวางซะ
กูเคยเล่นอะไรแล้วแบบลูกบาสมันเด้งออก
เด้งออกว่าเออ
เฮ้ยยังไปต่อเนี่ยเห็นไหม
포기.
โอเคยังไง
เออ
캐릭터 바꾸는 거 어떻게 해요?
เปลี่ยนตัวละครยังไง
이거 뒤로 하고. 뒤로 하고 이거.
เออ กูอยากเล่นมาริโอคาร์ทั้งหลังอ่ะ อุ้ยเกมเต้นมึง
อืม
สุดมัน
엔로그.
와,
오,
여기 왜 이렇게 더워요?
ร้อน เล่นเล่นมาเหนื่อยเล่นมาเยอะ
잠깐만, 3분 후에 이제 시작할.
3 นาทีหนังจะเริ่มแล้วมึงรีบไปซื้อป๊อปคอร์นก่อน
이 음 료만
เออเออเอออ๋ออันนี้เขาเข้าไป
โอ้มี photo ticket ด้วยเหรอ
เออ
เออไปเดทอย่างเงี้ย มองไม่เห็นเลยครับ
เออ
เอามาทัน
스파이더맨.
스파이더맨.
와우.
ออกมาแล้ว
와우, 영화 다 봤 어 요.
영화 보 고 나왔고 요.
네. 진짜 재밌었 어 요.
재 밌네 요.
와우.
แกแล้วดูแบบไม่ค่อยมีคนเลยอ่ะเนี่ย
저희 는
역 시
좀 시간이 남아가지고 어디 가죠?
피규어 샵 갑니다 이제.
와우.
อ๋อไป figure
왜 어디 갔어?
เขาเก็บกันด้วยเหรอ
네.
น่ะโอ้โหเด็กผู้ชายน่าชอบ
있다.
เออ
กันแหละ
โอ้โ
리얼 배그인데요?
เพราะที่ญี่ปุ่นมันมีเยอะมาก
อืม
โอ้โห
ไรเฟิล
M4가 제일 좋아요.
น้องแบบลูกพี่ลูกน้องเราผู้ชายแบบ
เออเออ
มันอินเนาะเออเด็กๆอ่ะเออมันแบบอยากจะแบบมีพลัง
เออเออมันอินมันต้องมีสักหน่อย เออเออ
형 골라줘요.
내가 골라. 나 몰라 이런 거 잘.
ฉันไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้นะเออเห็นปะถ้ากูเข้าไปกูก็งง
เออ
너
แบบคือ
งงเหมือน
제일 잘
อะไรนะ
กันนะ
쓸 것 같
เออ
เออ
은 걸. 아, 쓰면 안 되지 그냥.
กูก็เรียกรวมๆว่าปืน
딱 봤을 때 괜찮은.
เลือกอันที่ใช้บ่อยที่สุดหมายถึงเราใช้ไรเฟิลน่ะเหรอ
ในเกมในเกมใน
연령 좀
อ๋อโอเค
เกมโอ้ย
งงๆเลย
ใจในชีวิตจริงก็โดนแล้วล่ะ
แล้วเป็น figure มายืนถือยิงฮยอง สีลายสีทองเอ้ยดูสวยนะ
เออเออ
อายุ19ปีเออ
อ๋อเขายังไม่ถึงใช่ไหม
เออยังไม่ถึง
เอ้ยถึงยัง
แล้วปะ
เออ
19 สากล
19 18ป่ะอ๋อ
อาจจะยังไม่ถึง
เออโอเคงงไปหมด
ทำไมอะเป็น figure 19ห้ามต่ออย่างเงี้ยหรอ
ไม่รู้เหมือนกันมันคงแบบอะไรมั้ง
เดี๋ยวมันแบบ ไม่ใจ
엔로그.
เออ
네, 영 화도 보고
สรุปซื้อไหมเนี่ย
อืม
여기 이제 여기 전자랜드거든요.
ไปเครื่องใจฟ้าแล้วมึงเออซื้อของเข้าหอสักหน่อย
전자랜드 구경 도 하고 되게 재밌는 게 많은 것 같네요. 볼 게 되게 많아요.
네.
อืม
오락실도 하고.
아, 맞네. 오락실도 하고
네, 재밌 었어 요.
인 형 은 못 보지만
ไหนว่าจะไม่ได้ตุ๊กตาเอ็นดู
그래도 되게 재밌게 논 것 같습니다. 오랜만에 재밌게 놀았네요.
안녕.
จบแล้วอ๋อ
니 키의 브이로그는 여기까지.
네.
안 녕.
또 만나요.
น่ารัก จบเลย
เออก็ได้เห็นแบบวัน
สบายสบาย
สบายๆที่เขาไม่ต้องซ้อมอะเนาะก็ได้รู้ว่าแบบเออน้องทำอะไร
ใช่ เออก็เออไปเดินโบว์ลิ่งเออกับเจยองไปดูหนังกับจองวอนเล่นเกมอะไรอย่างนี้เออแต่ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วได้ไรเฟิลกลับมาเปล่า
เออเออเออ อืม โอ้ น่ารัก เออ <laughs> ยิงอยู่ที่หรอยิงกับฮยอง
ยิงอยู่ที่หอ เอออายุ 19ที่บอกอะก็คือไม่ให้เอาไปเล่นเพราะว่าเดี๋ยวไปยิงคนอื่นแต่ว่าเป็นปืน
อ๋อ
figure แต่เดี๋ยวไปทำลายคนอื่นเออเลยจำกัดอายุไว้หน่อยเออเพราะว่ามันแบบเป็นอาวุธสงคราม
อ๋อ โอเคโอเค
น่ากลัวน่ากลัวเออก็เดี๋ยว19ก่อนค่อยไปอีกรอบหนึ่ง
เออโอเคได้
อ่ะประมาณนี้ก็เดี๋ยวมาเจอกัน EN-LOG หน้า EN-LOG หน้าของใครนะ
เป็นจองวอน
จองวอน
เห็นแล้วแต่ว่า
ไปไหนอะ
เหมือนปั้นดินเผา
อ๋อเหรอ
เออ
เออความศิลปะใดๆศิลปะศิลปิน
เออเซรามิกงี้เออ
อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันใน log จองวอนนะจ๊ะไปจ้า
ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนกันหนิงกุ้งกิ้งกิ้งนี่นะจ๊ะ
อย่าลืมไปติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะ บ๊ายบาย